อ่าสวัสดีครับ ผมโสพลนะครับจาก easybim สำหรับงานประมาณราคานะครับผม ครับวันนี้ก็จะมาตัวมารีวิวตัวงานนะครับ ที่เราใช้ตัวระบบ easybim สำหรับงานประมาณราคานะครับ ในการขึ้นโมเดลนะครับ ขึ้นโมเดลงาน งานโครงสร้างงานสถาปัตย์งานระบบไฟฟ้างานระบบประปาครับทั้งหลังเลยนะครับ นี่เป็นตัวบ้านพักอาศัยสองชั้นนะบ้านพักอาศัยสองชั้นนะครับ ระบบตัว easybim เราที่ใช้ในการขึ้นโมเดลสำหรับงานประมาณราคานะครับ เราก็จะขึ้นโมเดลการก่อสร้างนะครับ ก็คือจะจำลองการก่อสร้างนะครับ ตั้งแต่งานเสาเข็มนะครับ งานเสาเข็มนะครับ ตอกเข็มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ งานทรายหยาบรองพื้นนะครับทรายหยาบรองพื้นนะครับ ที่เห็นนะครับ แล้วก็มีคอนกรีตหยาบเนาะแล้วก็คอนกรีตโครงสร้างนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมเปิด layer ในส่วนไม้แบบนะให้ดูนะครับ ก็จะมีในส่วนงานไม้แบบไหมครับ ไม้แบบตัวพื้น ไม้แบบคาน ไม้แบบเสานะครับ ส่วนบันไดนี้จะเป็น อ่างานนี้เป็นบันไดบันไดเหล็กนะ เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ ก็เป็นลูกตั้งลูกนอนเหล็ก นะครับ อ่านะครับ งานตัวโครงโครงสร้างหลังคาครับ เป็นโครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะเหล็กรูปพรรณนะครับ เราก็ใช้ตัวโมเดลสามมิตินะครับ ในการขึ้นจำลองโมเดลการสร้างนะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณงานนะ เพื่อให้ได้ปริมาณงาน เพื่อเอาไปใช้ทำ บี โอ คิว นะครับสำหรับทำ บี โอ คิว ในการสั่งของหรือทำต้นทุนค่าก่อสร้างนะครับ ใช้ประมูลผู้รับเหมา นะครับ เดี๋ยวผมขอปิด layer คอนกรีตไปก่อนเนาะขอปิด layer คอนกรีตนะครับ แล้วก็ให้ดู layer ของตัวงานไม้ ตัวเหล็กนะ เหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้น คอนกรีตนะครับ งานพื้น นะครับกลับมาดูนะครับอ่านะครับ เราก็นะครับ เราก็จะขึ้นโมเดลงานเหล็กนะครับ ในคลาสผมก็จะสอนขึ้นโมเดลทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่งานเหล็กเสริมนะครับ ไม้แบบต่างๆครับ เราจะได้โมเดล ในการถอดแบบแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราปิดตัว layer ของตัวคอนกรีตทับหน้าไปก่อนเนาะคอนกรีตทับหน้าไปก่อนนะครับอ่ะนะครับ นี่คือตัวแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ เป็นพื้นสำเร็จรูปนะครับ ก็จะมีเหล็ก shear key นะ เสริมหัวรับหัวเป็นพื้นนะครับ มีตัวเหล็กตะแกรง wire mesh นะเหล็กตะแกรง wire mesh นะครับ พวกนี้เราสามารถออกปริมาณนะครับ ออกปริมาณวัสดุจากโมเดลสามมิติได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณงานที่ออกจากระบบนี้ครับ ก็ถือว่าแบบถูกต้องผมมองว่าแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับ เพราะว่าเราเราขึ้นโมเดลทุกอย่างที่สร้างจริงนะครับ เราขึ้นโมเดลทุกอย่างที่สร้างจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ข้อมูลที่ที่ถูกต้องและก็ครบถ้วนนะครบถ้วนนะครับครบถ้วน นะ อันนี้คือในส่วนของตัวงานโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวขอเปิด ปิด layer ไม้แบบไปให้ดูนะ แล้วเราจะเห็นตัวเหล็กทั้งหลังนะครับ อ่า อย่างนี้ครับ นะครับ นะครับ ตัวระบบ easybim ที่ผมใช้ในการประมาณราคานะครับ เราก็จะได้โมเดลแบบนี้ครับ ให้ลูกค้านะครับ หรือให้ผู้รับเหมาไปทำงานได้เลยนะครับ เวลาลูกค้าผมรับงานลูกค้ามาครับ เราก็จะส่งไฟล์นี้ครับ เป็นไฟล์ ทรี ดี โมเดลนะ ทรี ดี สำหรับลูกค้าไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรม SketchUp นะครับ ลูกค้าสามารถ เปิดไฟล์สามมิติแบบนี้ครับในเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกค้าเองได้เลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับว่า เราคิดอะไรตรงไหนบ้างนะมีพวก พื้นพื้นหล่อติดดินนะครับก็มีคิดพวกแผ่นพลาสติกกันชื้นเห็นไหมครับก็จะมีให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับมีเหล็กเสริมพิเศษคานตรงไหนนะก็มีครบทุกอย่างมีครบทุกอย่างนะครับ นะระบบนี้มันดีจริงๆครับที่สำคัญคือมันง่ายแล้วก็ ตัวซอฟต์แวร์ราคาถูกมากนะครับเราใช้แพลตฟอร์มตัว SketchUp นะครับในการทำงานนะครับผ่านตัว extension เสริมที่ชื่อว่า Profile Builder สาม นะครับแล้วก็จัดทำ บี โอ คิว หรือดึงปริมาณวัสดุออกจากโมเดลด้วยตัว extension เสริมที่ชื่อว่า Quantifier Pro นะครับ Quantifier Pro นะครับซึ่งเราสามารถทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำได้ทุกอย่างด้วยนะครับไม่ไม่มีก็อะไรไม่มีข้อจำกัดนะ ถ้าเราขึ้นโมเดลได้นะครับหมายความว่าเราก็สามารถถอดปริมาณวัสดุได้ ทุกตัวนะครับทุกตัวนะครับ อ่านะครับนี่งานโครงสร้างนะครับแผ่นพุ้งแผ่นพื้นนะก็คิดกันเป็นแผ่นเลยครับสามารถเอาปริมาณวัสดุนี้ครับไปสั่งของเป็นแผ่นได้เลยนะเป็นแผ่นนะสั่งของสั่งวัสดุเข้าหน้างานนะครับเป็นแผ่นได้เลยหรือแม้กระทั่งตัวโครงหลังคาครับก็ นะสามารถสั่งเป็นท่อนได้เลยนะครับสั่งเป็นท่อนได้เลย นะนี่คือตัวงานโครงสร้างนะครับ งานโครงสร้างนะครับใครที่ยังไม่เปลี่ยนตัวเองนะครับสำหรับงานถอดแบบและประมาณราคาหรือการเคลียร์ shop หน้างานนะครับยังใช้วิธีแบบใช้แบบ ทู ดี อยู่นะครับ ต้องหันมาลองศึกษาดูครับลองศึกษาดูนะครับ ผมว่าวิธีนี้มันทำให้เราทำงาน เรารู้ปัญหาก่อนนะเรารู้ปัญหาก่อนสร้างจริงนะครับเหมือนเราจำลองการสร้างบ้านนะครับเราจำลองการสร้างบ้านเสร็จแล้วนะแล้วก็ ถึงจะไปสร้างจริงนะครับเราก็รู้ปัญหารู้ปริมาณที่ถูกต้องแม่นยำนะครับแล้วก็ให้ช่างนะครับอธิบายช่างด้วยด้วยภาพสามมิติช่างเอาไปหมุนหน้างานได้เลยนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับตรงไหนข้อที่ควรระวังนะครับหรือปัญหาแบบขัดแย้งตรงไหนนะระบบนี้ก็จะตอบโจทย์ให้เราทั้งหมดนะระบบนี้ตอบโจทย์ให้เราทั้งหมดนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมโชว์ต่อนะครับผมโชว์อ่าผมโชว์ไม้แบบก่อนหล่อคอนกรีตนะไม้แบบก่อนหล่อคอนกรีตอ่าเป็นไงครับ เห็นไหมครับ เรา จำลองเหมือนก่อนที่เราจะเทคอนกรีตเลยครับก็ต้องวางไม้แบบเห็นไหมครับไม้แบบท้องพื้นนะไม้แบบท้องพื้นไม้แบบข้างคานท้องคานนะครับ หรือแม้กระทั่งไม้แบบคานคอดินนะครับก็จะมีในส่วนของลีนนะครับคอนกรีตหยาบทรายหยาบรองพื้นนะครับก่อนเทคานคอดินอ่านะครับอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรารู้ปัญหาก่อนก่อสร้างแน่นอนนะครับปริมาณวัสดุที่ถอดไม่มีทางตกแน่นอนครับเพราะเราจำลองการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถึงจะไปสร้างนะปริมาณวัสดุต่างๆก็จะต้องถูกต้องตามแบบนะครับตามแบบที่มันดีไซน์มาครบถ้วนนะครบถ้วนนะครับหรือตรงไหนดีไซน์ไม่ครบเราก็สามารถคอมเมนต์นะครับแจ้งผู้ออกแบบตั้งแต่แรกนะครับก็จะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับไม่เจอปัญหาหน้างานหรือเจอแต่ก็เจอน้อยมากครับเพราะว่าโดนแก้ปัญหาบนโมเดลสามมิติเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนะครับ ต่อไปครับมาดูงานตัวงานระบบกันบ้างนะ งานระบบนะครับ ผมไม่ค่อยได้มาพูดยาวๆอย่างนี้นะอ่ารอบนี้เดี๋ยวผมให้ดูงานระบบนะครับ ผมขอปิดตัวเหล็กเสริมไปก่อนนะครับ ขอใส่คอนกรีตกลับเข้ามานะ แล้วก็ใส่เหล็กเสริมนะครับ มันเป็นโปรแกรมที่ง่ายมากนะ โปรแกรมที่ง่ายมากครับ ในบรรดาในบรรดาโปรแกรมตระกูล BIM ทั้งหมดครับ ตัว SketchUp เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากนะ ง่ายแล้วก็แบบเรียนรู้ได้ไวนะ เรียนรู้ได้ไวนะครับ อ่าผมขอเปิดงานสุขาภิบาลก่อนนะ สุขาภิบาลครับ ก็จะเป็นเรื่องของงานท่อประปานะ ท่อประปาทั้งหมดนะ ท่อประปา ระบบประปา ระบบระบายน้ำรอบอาคารนะ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ เราจำลองการต่อท่อนะ การเดินท่อประปานะครับ ท่อประปานะ นะ ในโมเดลของเรานะครับ ยังไม่สร้างจริงเลยครับ แต่เราเดินท่อ ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้รู้ปัญหานะ ว่าท่อเรามันติด ติดคานติดตรงไหนต้อง sleeve บ้างนะครับ ตรงนี้ก็ก็รู้ก่อน รู้ก่อนนะครับ รู้ก่อนไปสร้างจริงนะครับ และก็ที่สำคัญคือปริมาณวัสดุมันออกมาจากโมเดลจากการที่เราจำลองการสร้างบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณวัสดุที่ออกมาเนี่ย เป๊ะมากครับ เป๊ะมากนะครับ เนี่ยครับ การต่อท่อต่างๆ ก็งอก็ต่อพวกนี้คิดได้หมดนะครับ คิดได้หมดนะครับ เราสามารถที่จะมุดเข้าไปใต้อาคารนะครับ ถ้าสร้างจริงนี่มุดไม่ได้นะครับ มุดไม่ได้นะ แต่ว่าเราสร้างโมเดลเราสามารถมุดเข้าไปใต้อาคารได้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะรู้ว่า ในช่องชาร์ปเราเนี่ยมีท่อวางได้ไหมช่องชาร์ปขนาดเพียงพอหรือเปล่านะครับ ติดตรงไหนอะไรไงพวกนี้ครับ ดูได้หมดเลย ดูได้หมดเลยครับ แล้วก็แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะ แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ พร้อมกับ control budget ได้ด้วย ก็คือรู้ปริมาณรู้ราคานะครับ ดีไซน์ขึ้นโมเดลไปก็รู้ราคา บี โอ คิว เลยนะครับ นี่สำหรับตัวงานระบบประปานะ ก็สามารถทำได้ตั้งแต่ระบบ main อะไรนะ ท่อน้ำดีจากหน้าบ้านนะครับ จากมิเตอร์การประปานะครับ เข้าไปยังถังน้ำดีนะ จากถังน้ำดีในบ้านนะ หลังบ้านอยู่นี่นะครับ แล้วก็ต่อท่อนะครับ ผ่านปั๊มน้ำ <coughs> นะครับ ผ่านปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ไปออก อ่าเข้าสู่ตัวช่องชาร์ปหรือไปจ่ายให้กับตัวสุขภัณฑ์หรืออุปกรณ์ต่างๆของบ้านนะครับ นี่ตัวงานตัว งานระบบประปานะครับ นี่คือใช้ตัวโปรแกรม SketchUp ทำนะครับ ผ่านตัว extension เสริม Profile Builder สาม นะครับนะครับ งั้นใครสนใจเรียนรู้นะครับ ผมมีหลักสูตรสอนอยู่แล้วนะ ในในในตัว ตัวการสอนประมาณราคาด้วยระบบ Easy บิม นะครับ ถ้าใครเรียนไปแล้วก็จะน่าจะเริ่มเรียนรู้กับกับผมไปแล้วนะครับ นะนี่คือระบบงานที่เราจะได้นะครับ จากการทำระบบนี้ครับ ด้วย โปรแกรม บิม แบบง่ายๆนะครับ SketchUp นะครับ SketchUp นะครับ อ่าลำดับถัดมานะครับ ผมจะโชว์ให้ดูในส่วนของงานระบบไฟฟ้านะ ระบบไฟฟ้านะครับ ผมปิดระบบประปาไปก่อนนะ ผมเปิดระบบไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ไฟฟ้าก็สามารถเขียนได้ละเอียดเหมือนกันเนาะเขียนได้ละเอียดครับ ขึ้นโมเดลได้อย่างละเอียดเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ งานระบบไฟฟ้าอ่าเห็นไหมครับ ระบบไฟฟ้าของเรานะครับ ก็สามารถจำลองการเดินท่อร้อยสายนะครับ วางตำแหน่งสวิตช์ปลั๊กต่างๆนะครับ ตู้เมนตู้โหลดต่างๆครับ ก็ จำลองการสร้างนะครับจำลองการสร้างให้อยู่ในตัวโมเดลได้ทั้งหมดนะให้อยู่ในตัวโมเดลได้ทั้งหมดนะครับอ่าตำแหน่งไหนมีโคมไฟยังไงนะครับเดินท่อแบบไหนนะเห็นไหมมีตำแหน่งของอ่าตัวบล็อกต่างๆนะครับอยู่ตรงไหนใต้คานนะครับมุดไปทางไหนอ่านะครับพวกนี้เราเห็นปัญหานะครับเรารู้แนวทางในการเดินท่อนะครับเราก็สามารถที่จะวางแผนนะครับอ่านะครับเห็นไหมมีตู้เมนนะครับมีตู้โทรศัพท์ตู้ทีวีต่างๆนะครับก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับนะครับเราก็วางตำแหน่งต่างๆนะครับเดินท่อร้อยสายตามนี้แบบนี้ได้เลยนะแบบนี้ได้เลยครับพร้อมปริมาณวัสดุออกจากโมเดลนะครับนี่คือระบบการทำงานในยุคใหม่นะครับยุคใหม่นะครับที่เราต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้นะครับใครไม่เปลี่ยนตัวเองนะครับถือว่าแบบคุณตกเทรนด์มากนะ บิมมันกำลังจะมาเปลี่ยนชีวิตในการทำงานเราในระบบการก่อสร้างนะครับเพราะนั้นใครยังใช้วิธีเดิมนะครับก็ต้องรีบเปลี่ยนตัวเองนะครับก่อนที่คุณจะโดนเปลี่ยนออกจากงานนะผมว่าในอนาคตนะครับไม่ใช่อนาคตอันใกล้นะครับผมว่าตอนนี้หลายๆองค์กรนะครับที่ผมทำงานหรือผมเป็นที่ปรึกษา ทางด้านนี้ครับเขาเริ่มที่จะให้คนในองค์กรเขาครับเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกคนที่ยังอยู่ทำงานระบบเดิมนะครับต้อง ต้องเรียนรู้นะครับต้องเรียนรู้นะครับ อ่าระบบนี้ไม่ยากนะครับใครขึ้นโมเดลได้ใครทำปริมาณวัสดุได้ผ่านโมเดลสามมิตินะ คุณก็จะได้เปรียบนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เราสามารถที่จะ control นะครับรู้ปัญหานะครับถอดปริมาณวัสดุนะครับ control ปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นในระหว่างก่อสร้างได้อย่างทันท่วงทีนะเพราะว่าอะไรครับเราสร้างบ้านเสร็จบนโมเดลหมดแล้วนะครับเราเรารู้ปัญหาเราเดินตรวจงานในโมเดลได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปสร้างจริงไม่มีทางที่มันจะ error มากไปกว่าการที่เราจะเห็นในโมเดลตั้งแต่แรกนะครับหรือมีก็ก็น้อยมากครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องไปลุ้นนะว่าแบบมันจะขัดแย้งยังไงนะอันนี้ไม่ต้องแล้วนะไม่ต้องแล้วนะครับ อ่ะนะครับอันนี้งานระบบไฟฟ้านะครับต่อไปผมจะเปิดตัวงานสถาปัตย์ให้ดูนะครับขอปิดงานไฟฟ้าก่อนนะครับ งานสถาปัตย์นะ งานสถาปัตย์ก็จำลองการสร้างได้หมดครับจำลองจำลองการสร้างได้หมดนะครับ อ่านะครับขอดูภาพรวมก่อนนะภาพรวมงานสถาปัตย์นะครับรอสักครู่ นะครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้วอ่านะครับนี่ครับนี่คืองานสถาปัตย์นะครับที่เราสร้างจริง บนโมเดลผ่านโมเดลนะครับเราก็จะได้รูปแบบอย่างนี้เลยนะครับก็ เหมือนสถาปนิกขึ้นโมเดลสำหรับ present งานนะครับแต่นี่คือวิศวกรขึ้นโมเดลเพื่อถอดปริมาณวัสดุและก็เคลียร์แบบนะเคลียร์แบบสามมิตินะครับอ่าเราก็สามารถที่จะเดินดูภายในบ้านนะเดินดูภายในบ้านนะครับสามารถเดินเข้าไปดูอ่านะครับมีอะไรบ้างอ่าตรงไหนเป็นอะไรนะครับเดินทะลุหลังบ้านอ่ามุดมานะครับฝั่งนี้ เห็นไหมครับเหมือนเล่นเกมเลยนะครับไม่ยากนะ easy มากๆ easy มากๆนะครับหรือจะเดินเข้าไปดูในบ้านนะครับอ่าผมผมเดินกระโดดเข้าไปในบ้านเลยอ่ะเหมือนเล่นเกมเลยอ่าเห็นไหมครับ ในโมเดลของเรานะครับเราคิดประมาณราคาครับเราก็คิดหมดนะครับตั้งแต่งานบัวเชิงผนังงานพื้นเห็นไหมครับประตูหน้าต่างต่างๆนะครับพื้นต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะคิดปริมาณวัสดุจากโมเดล ที่ได้แบบมานะครับอ่าเห็นไหมประตูหน้าต่างสวยครับมีหญ้าด้วยนะครับอ่าลงรถปูกระเบื้องอ่าใช่ไหมครับนะพวกงานฝ้านะครับงานฝ้างานสีภายนอกเห็นไหมครับมีสีมีกรุ๊ปด้วยนะครับมีเซาะร่องอ่าเห็นไหมมีเซาะร่องเซาะร่อง พี วี ซี นะมีบัว บัวตกแต่งภายนอกนะครับบัวเหนือหน้าต่างอ่านะครับบัวเหนือหน้าต่างนะครับก็คิดได้นะครับพวกนี้คิดปริมาณวัสดุไปทำ บี โอ คิว แบบ real time ได้เลยนะ อ่างานหลังคานะครับก็สามารถใส่ครอบนะครับครอบหางมนครอบสามทางนะครับหรือครอบโค้งสันหลังคาครอบตะเข้สันนะครับมีได้หมดนะครับใส่กระเบื้องนะครับ มีเชิงชายนะครับเชิงชายคิดเป็นเม็ดตามของจริงนะเชิงชายนะครับเห็นไหมครับเราก็คิดตัวเชิงชายได้ด้วยนะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับงานฝ้าชายคานะครับใส่ฝ้าชายคานะครับโอ้โหเป๊ะมากนะเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณรับรองครับไม่มีทางตกแน่นอนนะถูกต้องตามแบบแน่นอนนะครับถูกต้องตามแบบแน่นอนนะครับนี่คืองานจริงๆนะครับไม่ใช่ตัวอย่างงานนะครับงานจริงๆที่ผมทำให้ลูกค้ารายหนึ่งนะลูกค้ารายใหญ่ที่เขาเปลี่ยนไปใช้ระบบนี้แล้วนะก็ทุกโมเดลของเขาครับก็ต้องผ่านการขึ้นสามมิติด้วยระบบ easy BIM ของ คอส ไนน์ นะครับในการทำ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดในส่วนของ layer นะครับ layer งานสีไปก่อนนะเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ งานสีนะครับปิดสีไปก่อนปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นพวกงานอ่านะครับ งานฉาบอ่าเห็นไหมครับผมปิดสีไปครับผมก็เห็นงานฉาบครับผู้รับเหมาเคยบ่นนะครับว่าเราคิดงานฉาบไม่ครบนะครับระบบนี้นะครับไม่ต้องบ่นครับเพราะว่าทุกอย่างคิดฉาบหมดครับเห็นไหมครับ งานฟินงานครีบต่างๆครับโดนฉาบหมดเลยนะครับงาน นะครับเห็นไหมครับเนี้ยบสุดๆนะครับสุดๆนะครับอ่านี่งานฉาบนะครับเดี๋ยวผมปิดงานฉาบนะครับเพื่อจะดูงานก่อนะเพื่อจะให้ทุกคนดูงานก่อนะครับ ก็ปิดงานฉาบนิดนึงนะปิดงานฉาบปูนอ่านะครับ งานก่อครับเห็นไหมครับโอ้โหนะครับว่ากันเป็นแผงๆเลยนะครับงานก่ออิฐอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบานะครับสังเกตไหมครับอ่าว่าอิฐกันเป็นก้อนๆไปเลยนะว่ากันเป็นก้อนๆไปเลยนะครับ ส่วนบริเวณที่คุณเห็นนี่ก็คือเป็นตัวซอล่องนะซอล่อง พี วี ซี นะครับซอล่องตกแต่งนะครับ อ่าที่เราเห็นเป็น <coughs> ตัวตะแกรงตะแกรงนี่คือตะแกรงกรงไก่สำหรับงานฉาบนะครับก็จะติดบริเวณตามมุมกันร้าวนะครับ <coughs> ตะแกรงกันร้าวนะครับตะแกรงกันร้าวนะครับ อ่านะครับ ตรงขอบพวกนี้ครับเห็นไหมครับสีขาวๆนี่คืองานเสียมนะครับผมใช้ผมผมคิดงานเสียมทุกอย่างคิดเสียมหมดครับเสียมคือเสียมคานเสียมมุมต่างๆนะครับเสียมรอบประตูหน้าต่างนะครับสำหรับงานอลูมิเนียมนะครับก็ต้องมีงานเสียม <coughs> เสียมขอบ <coughs> นะครับเสียมก่อนฉาบนะครับเพื่อติดตั้งอลูมิเนียมระบบแห้งนะ นะครับก็เสียมหมดนะครับอ่านะครับเห็นไหมครับไปยืนดูตรงนี้นะครับเหมือนเราไปยืนดูหน้างานเลยแต่ว่าเป็นการดูโมเดลการถอดแบบนะครับหรือเคลียร์แบบนะเดี๋ยวผมขอปิดอ่า layer ของงานฝ้าเพดานไปก่อนเราจะได้เห็นท้องพื้นด้วยนะครับ อ่ะนะครับเห็นไหมครับท้องพื้นเป็นอ่าพื้นสำเร็จรูปสามขานะสามขาเป็นพื้นสำเร็จรูปนะครับอ่าเห็นไหมเราก่อไปชนตรงไหนนะครับโมเดลมันก็บอกเรามาหมดเลยนะครับบอกหมดเลยนะครับนะชายคาครับอ่าเห็นไหมครับชายคาชายคาปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอปิดหลังคาก่อนนะเราจะได้มองภาพข้างในได้ชัดนะครับขอปิดหลังคานิดนึงปึ๊บ นะครับโอเคนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับอ่าเห็นไหมเห็นไหมสามารถ กระโดดจากหลังคาครับเข้าไปดูในนี้นะที่จริงหลังคาเดี๋ยวผมต้องเอา layer เหล็กออกก่อนนะเอาเหล็กหลังคาออกไปก่อนนะครับ อ่าเราจะได้ดูโมเดลสถาปัตย์กันแบบง่ายๆนะง่ายๆอ่ะมาแล้วนะครับมาแล้ว อ่ะเห็นไหมครับ นี่คืองานสถาปัตย์ครับที่เราใช้ระบบ Easy บิม ในการถอดแบบนะครับใครไม่เปลี่ยนนะขอบอกเลยนะครับว่าระบบนี้นะครับมันเจ๋งมันดีมากนะมันถอดปริมาณวัสดุได้ ได้แบบครบถ้วนนะครับไม่มีทางตกแน่นอนครับเพราะว่าเราจำลองการสร้างบ้านจริงๆมาอยู่บนโมเดลนะครับแล้วก็ใช้ในการควบคุมงานได้ด้วยนะใช้ในการเช็คของเช็ควัสดุเข้าหน้างานนะครับถอดปริมาณวัสดุเพื่อทำ บี โอ คิว นะครับระบบนี้จัดการได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับอ่ามีลงบันไดไปด้วยเห็นไหมครับบันไดมีราวบันไดราวกันตกต่างๆครับเหมือนของจริงเลยเหมือนของจริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีทางปริมาณที่จะตกไปจากตัวโมเดลนะครับเราเห็นทุกมิตินะครับเห็นทุกมิติ นะครับเพราะฉะนั้นนะทุกคนนะครับต้องรีบเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้นะครับใครใช้ไม่เป็นครับผมยินดีนะเป็น consult นะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทคุณได้นะครับตอนนี้ผมเปิดหลักสูตรสอนให้กับองค์กรนะครับองค์กรไหนอยากจะอบรมกับผมทำแบบนี้นะครับแบบแบบขึ้นโมเดลเพื่อออกปริมาณวัสดุหรือขึ้นโมเดลเพื่อเคลียร์เคลียร์แบบนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะติดต่อเข้ามาได้นะครับนี่คืองานที่เราทำนะครับนี่คืองานที่เราทำนะครับ อ่ะนะครับเราเห็นกันไปหมดแล้วนะครับว่าผลของการทำ Easy บิม นะครับมันออกมายังไงนะครับรูปแบบมันเป็นแบบไหนนะรูปแบบเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหมครับ เหมือนเราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับและก็ได้ปริมาณวัสดุได้ต้นทุนได้ บี โอ คิว ต่างๆทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น เชื่อเถอะครับว่าระบบไม่มีโปรแกรม บิม ตัวไหนนะครับที่มันจะเจ๋งกว่าระบบนี้แล้วอีกแล้วนะครับตัว SketchUp อีกแล้วนะครับด้วยราคาซอฟต์แวร์ถูกมากนะครับ สองหมื่น ต้นๆนะ SketchUp นะครับส่วนตัว plugin เสริมนะครับ สองพัน กว่าบาทเนี่ยไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะไม่มีโปรแกรมไหนถูกนี้อีกแล้วนะครับ ใครนะครับใครยังไม่เปลี่ยนนะครับผมว่าวันนี้คุณต้องคิดใหม่แล้วนะคิดใหม่แล้วนะครับ ถ้าคุณยังถอดแบบและประมาณราคาด้วยวิธีเดิมนะถอดมือแล้วก็ต้องมาคอย recheck ว่าสูตร Excel ผิดหรือเปล่านะครับหรืออันนี้ลืมคิดไปหรือยังนะครับอันเนี้ยโอ้โหผมว่าถ้าเจอระบบนี้ก็ไปคุณ คุณไม่มีทางกลับไปใช้ระบบเดิมอีกแน่นอนนะครับไม่มีทางกลับไปใช้ระบบเดิมอีกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอยากเชิญชวนนะอยากให้วิศวกรไทยนะครับของเรานะ พัฒนาตัวเองนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองนะครับ แล้วก็พัฒนาหาความรู้นะครับ หาความรู้ในการพัฒนาตัวเองในการปรับเปลี่ยนนะครับ มาใช้ระบบ บิม ในการทำงานนะครับ ซึ่งนะครับ บิม ก็มีหลายซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ที่ support ก็มีหลายหลายเจ้านะครับ แต่ผมเลือกมานะครับ ผมมองว่าในสำหรับทางด้านงานประมาณราคาอย่างผมเนี่ยนะครับ ตัว SketchUp มันตอบโจทย์มากที่สุดนะ ง่าย easy แล้วก็ไวนะครับ ไม่ต้องไปใช้เวลาเรียนรู้มันมากนะครับ อ่ะนะครับ ก็น่าจะจบนะครับสำหรับตัว ตัวการรีวิวนะรีวิวสำหรับงานถอดแบบและประมาณราคานะครับ ด้วยระบบ Easy บิม นะครับ ที่บริษัท Cost ไนน์ นะครับ Cost ไนน์ เราให้บริการทางด้านถอดแบบและประมาณราคาด้วยระบบ Easy บิม อยู่แล้วนะครับ งั้นใครสนใจนะใครสนใจที่อยากให้งานของตัวเองนะครับ บริษัทรับเหมาอยากจะจ้างงานนะครับ ทางบริษัทเรายินดีนะ ทุกอย่างที่ผมรีวิวไปวันนี้ครับ นี่คือสิ่งที่งานที่ผมจะส่งมอบให้คุณที่มาจ้างเราทำนะครับ หรือใครอยากจะเรียนรู้เองอยากจะทำเป็นนะครับ ก็ ผมมีหลักสูตรออนไลน์สอนนะครับ ก็สอนให้คุณทำอย่างนี้แหละครับ เรียนออนไลน์นะครับ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะทำเป็นอย่างที่ผมทำได้อย่างนี้ นะครับ โอเคนะครับ ก็นะครับ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนนะ และก็ จองเรียนกันเยอะๆนะครับ หรือส่งงาน เข้ามาเยอะๆนะครับ ผมจะได้ช่วยในการพัฒนาตัวระบบการก่อสร้าง ระบบ การถอดแบบและประมาณราคาของประเทศไทยนะครับ ให้มีความเจริญนะครับ ทัดเทียมกับนานาชาตินะครับ ให้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารกับช่างหน้างานได้อย่างถูกต้องนะครับ ลดปัญหาลด ความผิดพลาดต่างๆหน้างานนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ เพจสอนประมาณราคาด้วยระบบ Easy บิม นะครับ แล้วก็มีเพจตัว Skill Booster นะครับ ที่สอนหลักสูตรออนไลน์ในการทำ Easy บิม นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ